นี้ก็จะพามาดูนะครับความแตกต่างของอะแดปเตอร์นะครับ งานศูนย์นะครับก็คืองานผมซื้อมาจากศูนย์ AIS นะครับพวกนี้อยู่690 บาทครับอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ของ Apple นะครับที่เราหาซื้อกันเนี่ย ส่วนตัวเนี้ยผมซื้อมา250 บาทซื้อตามร้านทั่วไปนะครับเดี๋ยวมาดูงานก็มันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้ผมไม่ฟันธงนะว่ามันเป็นของเก๊ของเทียมของอะไรนะส่วนตัวเนี้ยแท้แน่นอนซื้อมานะครับนี่ดูใบบิลนะครับของ AIS ผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมได้ส่วนลด40 บาทนะครับก็เหลือ620นะครับตัวนี้เห็นไหม กล่องนี้คือกล่องที่ซื้อมานะครับนี่มีราคาอะไรเรียบร้อยแล้วมาดูความแตกต่างกับกล่องนี้นะครับผมซื้อมา250มาดูความแตกต่างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ดูอันนี้250 บาทเดี๋ยวผมเขียนราคาไปก่อนนะครับ คนจะได้มองความแตกต่างได้ นะครับมาดูกันเลยเราดูส่วนของหน้าเห็นไหมนะครับ จากตาเปล่าที่ผมเห็นก็คือเรื่องกล่องเนี่ยเรื่องสีเนี่ยไอเนี่ยสีขาวออกสว่างกว่านะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เราก็ดูขาวสว่างอันนี้ก็จะขาวขุ่นๆหน่อยนะครับตัว250 บาท นะครับแล้วก็ส่วนที่จะแตกต่างอีกทีนึงก็คือเนี่ยไอที่แขวนเนี่ย ตัวเนี้ยอยู่ตรงกลางส่วนตัวนี้อยู่ตรงท้ายซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นล็อกการผลิตหรือเปล่าบางประเทศหรือบางอะไรที่เขาขายอาจจะขายเป็นแบบข้างหลัง ส่วนนี้บ้านเราอาจจะขายตรง อยู่ตรงกลางอันนี้ก็ค่อยเปรียบเทียบกันนะครับแต่ผมมาให้ดูว่าเป็นของศูนย์บ้านเรานะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ส่วนเอียงข้างมานะครับก็จะมี ข้อความเหมือนกันนะครับ แต่ความแตกต่างนะครับข้อความ งาน อันนี้คือกล่องของงานแท้ศูนย์บ้านเรานะครับความแตกต่างก็คือจะมีในนี้ก็จะมีภาษาไทยร่วมด้วยนะครับอันนี้จะไม่มีภาษาไทย นะครับข้อความนะครับเห็นไหมประมาณนี้ แล้วก็ความเข้ม ตัวอักษรอันนี้อาจจะเข้มกว่านะครับงาน250นี่เข้มกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะแต่อันนี้มีภาษาไทยอะไรถูกต้องนะครับมาดูด้านหลังนะครับความเปรียบเทียบ ด้านหลังที่แตกต่างก็คือ สีความเข้มนะครับความเข้มพวกนี้สีจะเข้มกว่า ของงาน250 บาท ผมตีเป็นงานแท้ศูนย์แล้วกันนะครับตัวนี้เข้มกว่านะครับเข้มกว่างาน250 บาทอันนี้ก็คือไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมมันจะออกจางๆหน่อย ภาพอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็มีบางจุดอาจจะเข้มกว่าอย่างอันเนี้ย กับอันนี้ผมมองว่าอันนี้เข้มกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของศูนย์ อะแดปเตอร์ศูนย์จะมีภาษาไทยบอกเลยอันนี้สำหรับประเทศไทยนะครับเห็นไหม ซูมใกล้ๆนะครับ เนี่ยประเภทสินผลิตภัณฑ์นะครับอะแดปเตอร์แปลงไฟ 20 วัตต์ USB ก็จะมีรายละเอียดบอกแต่ งาน 250 ไม่มีบอกไม่มีแปะมานะครับก็คือน่าจะเป็นงานนำเข้ามานะครับ แล้วก็มาดูส่วนท้ายนะครับนี่ อันนี้คืองาน 250 นะครับ ส่วนท้ายดูก็ใกล้เคียงกันนะเหมือนกันครับแต่แตกต่างนะครับของศูนย์บ้านเราก็จะมีวันเดือนปีวันผลิตเป็นภาษาไทยด้วยนะครับว่า อันนี้ผลิตวันที่ 16 เดือน 10 2564 นะครับส่วนอันนี้คือมี Make in 2021 ก็คือเหมือนว่าผลิตในปี 2021 เลยนะครับไม่มีอะไรก็มีเนี่ย Make in China เหมือนกันแล้วโมเดลนะการวางตัวอักษรจะต่างกันนะครับลองดูเปรียบเทียบกันนะครับถ้าใครไปหาซื้อก็ลอง ดูอันนี้กันได้เลยนะครับว่ามันแตกต่างอันนี้คือของศูนย์นะครับซื้อมาเรียบร้อย แตกต่างอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในว่าต่างกันไหมครับเดี๋ยวผมแกะอีกตัว250 250ก็ใช้การรูดการแกะเหมือนกันครับนี่ ฉีกออกนะครับแล้วก็เปิด ออกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันแตกต่างกันไหมเนี่ยข้างในในการวางผลิตภัณฑ์มันแตกต่างกันไหม ชืบ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะของศูนย์บ้านเราครับอันแท้เลย ฉีกเหมือนกันนะครับ ครับ เปิดมานะครับ เปิดตำแหน่งเดียวกันนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็คือ การวางตำแหน่งกล่องเนี้ย ไอตัวเนี้ยวางแบบลงไปนะครับ ก็คือเนี่ยฮะ หัวเนี่ยมันลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ส่วนอันนี้ มันอยู่มาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งผมมองแล้วแตกต่างละนะครับแตกต่างเรื่องการวางผลิตภัณฑ์ในกล่องแตกต่างกันนะครับเห็นไหมการวางต่างกันไหมครับสองตัวนะครับ กล้องนะครับเดี๋ยวดูไอ้เนี่ยนะแตกต่างกันวางมา แตกต่างกันนะครับดู อันนี้ งานศูนย์บ้านเรานะครับงานแท้นะครับ เปิดมานะครับมันแตกต่างกันแล้ววางแตกต่างกันแล้วครับแล้วตำแหน่งของเนี่ยไอเนี่ยดึงเนี่ยไม่เหมือนกัน <laughs> ดึงอันนี้เหมือนขัดกันนะมันไม่ได้ออกแบบมา แบบนี้นะครับดูจากกระดาษแล้วก็ งานนี้คือตามคุณภาพครับราคา250นะครับ เดี๋ยวรอ มาดูอันนี้ เปิดมานะครับก็ รูปลักษณ์ ของตัวนี้มาเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมทำตำหนิไว้อ่ะอันเนี้ย250นะครับถ้า210นี่คือราคาที่ผมซื้อมานะครับ มาดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะผมก็ ในใจผมก็เห็นก็คือเรื่องเหมือนเนื้อพลาสติกอะไรเงี้ยสีสันมันออกขุ่นๆหน่อยอ่ะมันจะไม่ได้ดูขาวสะอาดอันเนี้ย ของศูนย์นะครับ อันนี้ของแท้เลย มันขาวสะอาดกว่านะ มันดูขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่มีเปรียบเทียบก็มองยากนะตัวนี้ผมว่านะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับมาดูนี่ ความแตกต่างของเนื้องานดูเลย250 บาทนะครับ อันนี้คืองานแท้อันนี้คืองาน250เนื้องานดูครับ การประกอบเห็นไหมการประกอบห่างเลยเห็นไหม บริเวณเนี้ยห่างเห็นไหมห่างกันอันนี้เขาสนิทเรียบร้อยเห็นไหม งานต่างกันเลยไหมเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ว่าอันเนี้ยเทียมแน่ๆเพราะงานไม่ได้มีความละเอียดนะครับ250 บาท แล้วกระดาษในการแปะดึงนะครับ อยู่คนละฝั่งนี่ นะครับดูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูเลยนะ เห็นไหม อันนี้เปิดมีกระดาษอันนี้คืองาน250นะครับวันนี้งานแท้ งานแท้เปิดมา จะไม่มีอะไรหุ้มแล้วก็จะเจอตัว ชิ้นงานแล้ว แต่อันเนี้ย มีหุ้มอีกทีผมก็สงสัย ไองาน250เนี่ย <laughs> มีหุ้มอีกทีนี่ไหม ผมมองดูแล้วน่าจะเป็นงานประกอบหมายถึงว่า ทางฝั่งอาจจะพี่จีนเขาสั่งกล่องมาแบบกล่องเหมือนแล้วก็ไปสั่งอะแดปเตอร์มาอีกบริษัทหนึ่งมาประกอบเข้าหากันแล้วก็มาขายเป็นงานแท้นะครับ เห็นไหม ผมดูแล้ว งานมันไม่ได้เรียบร้อยเลยครับแล้วการประกอบแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ได้เรียบร้อยงานไม่ได้ เป๊ะเลยครับ งานที่มีปากกาเขียนนี่คือเป็น งาน250 บาทนะครับก็ถ้าผมฟันธงตอนนี้ก็คืองาน ปลอมงานเทียบนะครับ คุณภาพงานมันต่างกันเลยเห็นไหม ครับดูขาครับดูขา ดูเนื้อของ จะเห็นแตกต่างไหม เนื้อขั้วตรงเนี้ยเนี่ยขั้วตรงเสียบปลั๊กตรงเนี้ยเห็นไหมเนื้อมันโอ้โห เนื้อนี่ดูหยาบมากเลยดูแบบไม่มีราคาเลยล่ะเนื้อแบบธรรมดาเนี่ยดูเนื้อตัวนี้ของ Apple นะ งานแท้นะครับเนื้อเรียบ เรียบสวยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบ ดูข้างบนนี่ก็จะแตกต่างเห็นไหมเนี่ย งานทำมาไม่เรียบร้อยอันนี้ก็ทำมาเรียบร้อยมนวางดีเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ทำมาตัดเหลี่ยมๆ แล้วก็ตัวอักษรความคมเนี่ยนะตัวอักษรความคมนี่ไม่ได้นะครับ คือก็ แนะนำนะครับถ้าจะซื้อขอให้ซื้อ นะครับตัวนี้ก็แนะนำให้ ซื้อศูนย์ดีกว่านะครับซื้อศูนย์ไหนก็มีตัวแทนจำหน่ายของ Apple Store เองนะครับของAIS dtac Shop อะไรเงี้ยพวกนี้เขาจะได้รับการแต่งตั้งจำหน่ายพวกอะแดปเตอร์แท้มาเลยนะครับแต่ซื้อร้านทั่วไปเนี่ยในราคาถูกเนี่ย250 350ก็จะได้งานประมาณนี้ประกอบไม่เรียบร้อยเป็นงานก๊อปนะครับเดี๋ยวผมว่าจะลองว่างๆเดี๋ยวผมจะผ่าดูนะว่าเป็นยังไงนะครับก็ถ้าใครจะหาซื้อผมก็แนะนำให้ซื้อศูนย์ได้เลยนะครับแล้วก็ซื้อของสอบ AIS ก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับถ้าเราเป็นลูกค้าเขานะครับ แนะนำถ้าจะอยากจะใช้ อะแดปเตอร์ดีๆก็แนะนำให้ซื้อศูนย์นะครับหรือไม่ก็ไปซื้อตัว ยี่ห้อดีๆนะครับไม่ใช่ว่าซื้อเป็นของก๊อป เหมือนของ Apple เลยเนี่ยพวกนี้ความมาตรฐานมันจะสู้แบบพวกบริษัทนำเข้าหรือเป็นพวกทำเป็นยี่ห้อของตัวเองเขาอย่างเงี้ย เขาจะดีกว่าพวกนี้นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ